โอเคครับ ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมจะรับเข้าสู่ช่องของ Mr.Kanun Gamer ด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนฮะ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเว็บไซต์เว็บหนึ่งนะครับที่ใช้สำหรับการตัดโลโก้นะครับซึ่งวันนี้ผมอาจจะเทไปทางเรื่องของการทำโลโก้นะครับเอาจริงๆเว็บไซต์ไอตัวเว็บไซต์ CANVA เนี่ยครับมันสามารถทำอะไรได้หลากหลายมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำวิดีโอเพื่อเอาไว้ present นะครับผมหรือว่าจะเป็นทำรูปโลโก้ที่วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปลองทำนะครับแล้วก็เนี่ยครับคือรายละเอียดด้านล่างเนี่ยมันจะเยอะมากทำพวกไฟล์ document whiteboard นะครับ Facebook Post ก็สามารถทำได้นะครับใครที่เป็นสายทำการตลาดยิง ad หรือว่าทำโพสต์สวยๆนะครับเนี่ยแล้วก็ Facebook Cover ไม่ว่าจะเป็นภาพด้านบนนะ Instagram Post ก็ทำได้ Instagram Story ก็ยังทำได้นะครับคือเยอะมากแม้กระทั่งไปรวมไปถึงการออกแบบเว็บไซต์นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างหลังนิดนึงครับอ่ะไหนๆก็พูดแล้วเนาะก็จะมีเรื่องของวิดีโอ Presentation นะครับใบ Certificate นะครับที่เราสามารถที่จะทำ make ขึ้นมาได้นะครับแล้วก็พวก Document เอกสารไว้สำหรับส่งไว้สำหรับรายงานพวกเรซูเม่อันนี้สำคัญมากนะครับใครที่เป็นคนสายทำงานนะครับวิธีทำเรซูเม่เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับผมจะมาสอนทำแล้วกันนะครับว่าทำยังไงเนาะซึ่งผมก็ทำในตัว CANVA เนี่ยครับเป็นหลักเพราะเขามีพวก template ไว้ให้อยู่แล้วนะครับซึ่งมันใช้งานง่ายมาก แล้วก็ Pinterest Pin นะครับผมนี่ก็เป็นเรื่องของรูปภาพนะครับอินโฟกราฟิกตัวนี้ผมไม่ค่อยชัวร์นะครับอาจจะเป็นเรื่องของการทำการดีไซน์ภาพออกมาภาพหนึ่งครับเกี่ยวกับตัวอินโฟกราฟิกเนาะแล้วก็โปสเตอร์กับ Your Story ครับนี่ก็เป็นเรื่องของตัวหลังๆ แล้วตัวนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้เลยครับพวกโปสเตอร์การออกแบบพวกเนี้ยแล้วก็ Your Story ออกแบบ Story นะครับอันนี้ก็ไม่ได้ทำแล้ว หลักๆที่ผมใช้ที่ใช้หลักๆนะครับ เพราะว่าบางทีผมทำเพจทำอะไรขึ้นมาเนาะก็จะเป็นเรื่องของโลโก้นะผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปลองทำดูนะครับอ่ะ ต้องบอกกันว่า CANVA มันต้องเสียเงินสมัครนะครับ อันนี้ผมบอกก่อนเนาะแต่ว่ามันไม่ได้แพงมากนะครับเพื่อนๆแล้วมันก็สามารถสมัครเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มได้คล้ายๆกับพวก Netflix คล้ายๆกับพวกอ๋ออะไรอ่ะมันมีอะไรหลายอย่างที่แชร์กันนะผมจำไม่ได้นะครับว่ามีอะไรบ้าง YouTube Premium ไม่แน่ใจว่าแชร์ได้ไหมถ้าเป็นครอบครัวแชร์ได้เนาะก็เป็นการแชร์สามารถแชร์ได้ราคาจะถูกลงนะครับอ่ะคุณเคยไหมเจอปัญหา Windows หมดอายุ ไม่สามารถใช้งานได้ ซื้อของแท้ผ่านร้านค้าไอทีก็ราคาแสนแพง จะซื้อผ่านร้านค้าออนไลน์ก็กลัวโดนโกง วันนี้เราขอเสนอคีแฟนร้านค้าไอทีออนไลน์ ที่จะทำให้คุณสามารถเข้าถึง Windows ลิขสิทธิ์แท้ในราคาประหยัดพร้อมส่วนลดอีกมากมาย อีกทั้งยังมีสินค้าโปรแกรมแท้อีกมากมาย อาทิเช่น Microsoft Office โปรแกรมสแกนไวรัส คีย์เกมแท้ราคาถูก และโปรแกรม Utility ต่างๆ ที่ควรมีในคอมพิวเตอร์ของคุณ วันนี้เรามีโค้ดส่วนลดพิเศษสำหรับ Windows แท้และโปรแกรม Microsoft Office ส่วนลดสูงสุดถึง 50%พร้อมแล้วที่จะให้คุณเข้าไปสัมผัสถึงของแท้ลิขสิทธิ์โปรดีๆอีกเพียบ คลิกที่ปักหมุดได้เลยครับ กดไปที่โลโก้ครับเพื่อน ก็จริงๆหน้าเรื่องของการออกแบบก็จะมีค่อนข้างที่จะหลากหลายมากๆนะครับผมคือเนี่ยนี่คือผมลองยกตัวอย่างโลโก้เกมเมอร์ตัวหนึ่งแล้วกันสำหรับใครที่ เป็นสายที่ทำยูทูบเบอร์นะครับหรือว่าทำเป็น TikTok อะไรพวกเนี้ยแล้วก็เรียกว่าไม่ได้มีความรู้เรื่องของการไม่มีความรู้ของการใช้ตัว Illustrator หรือว่า Photoshop นะครับซึ่งผมก็ไม่ได้เก่งครับเพื่อนๆผมก็จะหาโลโก้พวกนี้ครับผมใช้นะซึ่งต้องบอกก่อนว่าโลโก้พวกนี้ไม่ได้ผิดลิขสิทธิ์นะครับสามารถใช้ฟรีได้เลยนะครับผมสามารถเอาไปอัปโหลดเอาไปใช้ได้เลยนะครับแต่เพื่อนๆก็ต้องหาโลโก้ที่ถูกใจก่อนนะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างโลโก้ gaming สักตัวแล้วกันนะครับสมมติว่าถ้าผมต้องการที่จะยกตัวอย่าง ทำเพจสักตัวใช่ไหมเดี๋ยวผมลองหาก่อนเอาแบบธรรมดาธรรมดาสักตัวแล้วกันนะครับ เอาเป็นแบบ real ๆหน่อยแล้วกันนะฮะ โหเลือกยากเลยทีนี้ เอาเป็น toxic นะฮะ toxic ไม่ใช่ toxic เด้อคืออะไรก็ไม่รู้นะครับ ส่วนใหญ่ไซส์ของโลโก้นะครับเพื่อนๆเขาก็จะมีรายละเอียดบอกด้านบนนะครับ ว่าตัวนี้คือโลโก้อะไรเนี่ย Black and Green Gaming Base Logo นะครับ ขนาดไซส์โลโก้ก็จะประมาณ500คูณ500ครับ คือขนาดมาตรฐาน standard ทั่วไปนะผม แล้วก็ 100% fully customizable ก็คือสามารถแก้ไขได้100%เลยครับ edit to download edit and download on the go ก็คือสามารถดาวน์โหลดหลังแก้ไขแล้วดาวน์โหลดได้เลยนะครับ แล้วก็แชร์ public anywhere สามารถแชร์ไอ้โลโก้ตัวเนี้ยไปหา ทุกที่ได้ก็แต่แปลตามตรงตัว ผมว่าจะแปลผิดแปลถูกแปลถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค เราจะมาเริ่มทำการออกแบบตัวนี้นะครับ คือตอนนี้มันยังเป็นโลโก้ที่ไม่มีชื่อเราอยู่ ให้กดไปที่หัวข้อคำว่า customize this template ครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้งครับ วันนี้อาจจะลองยกตัวอย่างโลโก้สัก 2 ตัวแล้วกันนะผมสำหรับ สายที่เป็น gaming live stream สด แล้วก็ สายพ่อค้าแม่ค้านะครับผมโอเค ก็ตัวแรกนะครับที่ผมจะให้เพื่อนๆไปรู้จักก็คือเรื่องของ gaming ก่อนละกันครับ สมมุติว่าไอ้โลโก้เนี่ยคือโลโก้เนี่ยส่วนใหญ่อะผมจะไม่เปลี่ยนนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเราออกแบบไม่เป็นเนาะคือผมเอาเป็นคนที่ออกแบบโลโก้ไม่เป็นผมยอมรับเลยนะครับ แล้วก็พวกพื้นหลังอะไรพวกเนี้ยคือผมจะไม่เปลี่ยนเลย ถ้าใครที่เบื่อๆครับอาจจะเปลี่ยนสีก็ได้เพื่อไม่ให้มันซ้ำกับเฉดสีที่เขาทำมาที่เขาทำมานะครับ <laughs> ที่เขาอะไรเสียงผมเพี้ยนเนี่ยก็คืออาจจะลองเปลี่ยนนิดนึงนะครับเพื่อนๆคือเพื่อไม่ให้มันแบบไม่ให้มันดูแบบซ้ำไปเลยครับผมก็วิธีการเปลี่ยนนะครับก็เนี่ยกดไปที่ edit image เนี่ยครับผม อ๋อกดโทษดีครับเพื่อน edit image มันแก้ไขทั้งรูปนะครับพอดีว่า ผมก็ใช้บ้างไม่ได้ใช้บ้างก็มีหลงหลงลืมลืมๆนะครับอ่ะ เนี่ยกดไปที่สีครับ color ด้านเนี่ยครับผมคือเดี๋ยวผมจะบอกตัวด้านบนทั้งหมดนะว่ามันคืออะไรไปทีละตัวแล้วกันนะครับ อันนี้คือเรื่องของสีครับที่บอกไปก็คือสามารถแก้ไขสีของโลโก้ได้นะครับอ่ะคือเนี่ยcolor from the warehouse logo อันนี้น่าจะเป็นภาพพื้นหลังนะครับภาพพื้นหลังแล้วก็ color the green riverside logo น่าจะเป็นเขียวฝั่งนี้นะครับอ่ะกดเข้าไป นะครับทำไมมันเป็นสีเดียวกันล่ะ <laughs> คือผมแปลตรงนี้ไม่ถูก ผมยอมรับเพื่อนๆผมแปลตรงนี้ไม่ถูกมา color from อยุธยาโฮมสเตย์โลโก้คืออะไรวะ ไอ้มันเป็นชื่อโฮมสเตย์เอาเป็นว่าเพื่อนๆผมแนะนำนะ ตอนที่ผมทำผมก็แบบนี้นะครับ มันคือมันต้องลองผิดลองถูกด้วยนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่คำที่เขาแปลตรงตัวมาผมเนี่ย Riverside logo อะไรพวกนี้เนาะคือมันเปลี่ยนได้หลากหลายเลยครับ จริงๆแล้วลองไป customize ดูก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกด add a new color ดูแล้วกันนะครับอ่ะ ก็สามารถเลือกเฉดสีได้นะครับโอ้โหเพี้ยนเลยฮะ สีเพี้ยนเลยฮะ ผมจะทำไปเป็นแนวสีแดงหน่อยแล้วกัน เพื่อให้มันแบบไม่ซ้ำกับโลโก้เดิมนะครับ เพราะว่าบางทีถ้าเพื่อนๆต้องอย่าลืมนะครับ ว่าโลโก้เนี่ยมันถ้าใครใช้แคนวาบางทีเขาใช้ซ้ำได้ซ้ำกัน เพราะงั้นเปลี่ยนสีบ้างก็ดีนะครับ อันนี้คือแนะนำเนาะโอเค ประมาณนี้ครับ solid color เป็นสีเงาพื้นหลังคือทำไมมันเป็นสีเงาหมดเลยผมไม่เข้าใจตรงนี้นะยังงงๆอยู่นะครับ ก็มันเป็นโลโก้ที่ผมเพิ่งจะทำตัวแรกได้แหละจริงๆผมโลโก้แต่ละตัวจะมีการ customize หรือว่าแก้ไขแตกต่างกันไปนะครับเพื่อนๆต้องลองหาโลโก้ที่ถูกใจก่อนเนาะโอเค แล้วก็มาที่ข้อของ border style ตัวนี้มันเป็นเรื่องของขีดตีเส้นนะครับ border style ตีกรอบอะไรพวกนั้นคือสามารถ ลั่นครับลั่นลั่นโทษที คือสามารถแต่งตกแต่งกรอบได้นะครับเนี่ยไอ้กรอบที่มันมีให้นะครับผมเนี่ยคือแต่ละตัวเหมือนที่ผมบอกนะว่าโลโก้แต่ละตัวการแก้ไขจะแตกต่างกันไปนะครับ เพื่อนๆต้องไปลองเล่นดูก่อนนะครับว่าโลโก้ที่เพื่อนๆเลือกมาเนี่ยมันสามารถแก้ไขอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็อ๋อลืมบอกไปครับ พวกเนี้ยมันสามารถเลื่อนได้หมดเลยนะเนี่ยสมมุติว่าไม่ชอบใช่ไหม ไม่ชอบใช่ไหมก็เลื่อนไปเลื่อนมาได้ครับสามารถขยับไปขยับมาได้ครับผมก็คือทุกอย่างสามารถแก้ไขได้ แต่ว่าจะมีจุดสังเกตจุดหนึ่งก็คือถ้ามันขึ้นเป็นกรอบสี่เหลี่ยมรอบๆคำพูดเนี่ยคือเพื่อนๆสามารถแก้ไขได้ สมมติว่าผมตั้งชื่อช่องว่า ยาดม ยาดม ยาดมเนี่ยก็กดปล่อยออกมาแล้วก็แก้ไขตัวบนเนี่ยเพื่อนๆต้องให้กรอบสี่เหลี่ยมมันขึ้นครอบคำก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันคลิกเข้าไป ยาดมเกมมิ่งครับ คืออะไรวะยาดมเกมมิ่ง เนี่ยครับผมก็เนี่ยก็คือการออกแบบโลโก้โง่ๆหนึ่งตัวที่ผมได้ทำมาณตอนนี้นะครับ ก็เรียกว่าออกจะแนวกาวๆนิดนึงนะครับอ่ะ โอเค ตัวนี้ไม่มีอะไรครับ ตัวนี้เป็นของเรื่องของ layer ครับ สามารถเลือกให้ถ้าใครเคยใช้ Photoshop ก็รู้นะครับ สามารถให้มันอยู่เนี่ย อยู่ด้านหลังอยู่หลังสุดเลยก็จะไม่เห็นนะครับเนี่ยอยู่หลังสุดเลย ก็สามารถเลื่อน layer ได้นะครับ ว่าจะให้อยู่ถ้าตัวที่อยู่บนสุดนะครับ ก็หมายความหมายก็คือมันจะอยู่บนของทุกรูปเลยเพื่อนเห็นไหมครับ มันจะอยู่ด้านบนที่สุดเลยเห็นไหมเนี่ยอันนี้คือผมเลือกตัวบนอยู่นะครับ gaming นะจะอยู่ด้านบนสุดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปของโลโก้ถ้าผมเลือกมาล่างสุดก็มันก็จะถูกไอตัวสามเหลี่ยมบังเห็นไหมครับอ่ะเห็นไหมก็จะเลื่อนกลับไปที่ตำแหน่งเดิมนะครับ จริงๆตำแหน่งพวกนี้มันไม่เพี้ยนอยู่แล้ว ถ้าเพื่อนๆไม่ไปโดน หรือว่าทำอะไรผิดๆนะครับ มันสามารถกดถอยได้ครับเพื่อนๆก็เนี่ย undo นะผมหรือว่าที่จะไป redo ได้ก็คือ Ctrl Z อะไรพวกนี้ผมก็คือเป็น key หลักๆ ที่เราใช้ในเรื่องของพวกโปรแกรม Photoshop ไม่ใช่ Photoshop สิ โปรแกรม Excel อะไรพวกนี้ผมคือการ Ctrl Z เนี่ยคือมันคือการถอยอยู่แล้วเนาะโอเค แล้วก็ flip ครับผม flip ตัวนี้ก็คือหมุนได้ครับเนี่ยหมุนซ้ายขวาได้ไม่ต้องการให้ซ้ำหรือเพื่อนๆอยากต้องการตีลังกาแบบนี้ก็ได้ครับจะ <laughs> ดูไม่ออกว่ามันตัวอะไรนะ หัวเราะเลยนะเมื่อกี้มันคืออะไรก็ไม่รู้นะ แล้วก็ crop ก็ตามตัวครับเพื่อน crop ก็คือตัดนะครับ ตัดบางจุดที่ไม่ถูกใจไปสมมติมัน crop ไปนะ นี่มัน crop ผมต้องการ crop ขยายครับ ย่อ crop ย่อขยายอะไรพวกนี้ครับ rotate คือการหมุนนะ อันนี้คือแปลตรงๆเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ crop ไปนะครับเนี่ยมันก็จะ crop ด้านรูปภาพด้านในก็จะกลายเป็นโลโก้ที่แตกต่างกันไปนะผมก็เพื่อไม่เป็นการซ้ำกันเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะครับผมวิธีการ ตัวนี้จะเป็นเรื่องของtransparency นะครับผมเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรเหมือนครับ พื้นหลัง background เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าถ้าผมปรับให้มันต่ำสุดเนี่ยไอ้พื้นหลังสีดำมันจะหายไปเนาะตัวนี้มันต้องไปดูเรื่องของ background พื้นหลังเลยนะครับเพื่อนว่าเพื่อนๆใช้สีอะไรอยู่นะครับอันนี้มันสามารถตกแต่งได้คือ detail ลึกมากๆผมอาจจะไม่ได้บอกเนาะเพราะว่าคิดว่าเพื่อนๆอ่ะสุดท้ายแล้วเพื่อนๆการออกแบบแต่ละคนอาจแตกต่างอยู่แล้วลองไปใช้ดูครับลองไปใช้ดูก่อนผมว่ามันเจ๋งดี Copy Style ก็ไม่มีอะไรครับผมก็กด Copy Style นะครับผมอ่ะกดไปดูเลยนี่แก Copy Style ก็เลือกแค่เลือกสีแล้วก็หาจุดที่วางแค่นั้นเองครับไม่มีอะไรครับผมใครที่เคยใช้ตัว Excel จะรู้นะครับสมมุติว่าเราต้องการ Copy พื้นหลังเนี่ยเรากดตัวนี้ทีหนึ่งครับแล้วก็ปล่อยที่ตรงเนี้ยมันก็จะกลายเป็นสีเดียวกันประมาณนี้ครับผมตัวนี้ก็ล็อก background ก็ไม่มีอะไรครับล็อก background พื้นหลังเอาไว้โอเค มันล็อกไว้ครับ ประมาณนี้ แล้วก็มีตัวเรื่องของ Magic Switch นะครับที่ตัวนี้ผม เป็นมาเป็นเรื่องของการ Export แล้วก็เดี๋ยวเราจะ Export พร้อมกันนะครับ คือดาวน์โหลดพร้อมๆกันเลยแล้วจะไปดูว่าพอเราทำโลโก้เสร็จแล้วเราจะดาวน์โหลดยังไงเนาะโอเค อ่ะยกตัวอย่างมาได้1โลโก้แล้วครับเดี๋ยวผมจะลองทาไปดูโลโก้อีกหนึ่งตัวทีนี้ผมจะทาโลโก้ไปดูสมมุติว่าเราขายเสื้อผ้าแล้วกันนะผมเสื้อผ้าน่าจะเป็น ผมลืมภาษาอังกฤษคำว่าเสื้อผ้าว่ะ <laughs> อะไรวะ shoe แล้วกันครับรองเท้าแล้วกัน <laughs> เอารองเท้าแล้วกัน <laughs> นึกไม่ออกครับจำไม่ได้ภาษาอังกฤษเสื้อผ้ามันแปล มันแปลว่าอะไรนี่จำไม่ได้ต้องขออภัยนะครับถ้าสมมติผมต้องการออกแบบรองเท้า ผมต้องการขายรองเท้าเนี่ยสมมติเนี่ยแบบนี้แล้วกันครับสวยดี มันจะมีเวลาเรากดเข้าไปแล้วมันจะถามมาก่อนนะครับ ว่าเราต้องการ replace current page ไหมก็คือ เอาโลโก้ใหม่มาทำที่เดิมคือมาแปะทับไปเลยโลโก้เก่าจะหายนะครับ หรือว่าจะ add as new page ผมจะ add นะครับเพราะไม่งั้นโลโก้เก่ามันจะหาย บางคนออกแบบมาแล้วไปกดรีทับปุ๊บทำมาตั้งนานหายไปเลยก็มีนะครับโอเค ตัวนี้ก็จะคล้ายๆนะครับเพื่อนวิธีการตกแต่งตัวเรื่องของไอ้ด้านบนเนี่ยไอ้เรื่องของไอ้ตัวต่างๆเนี่ยผมอาจจะไม่ได้บอกแล้วนะ จริงๆมันมีตัว animate ด้วยนะเนี่ย animate ก็หมายถึงว่าเป็น ถ้าใครที่แบบทำเป็น ไฟล์ GIF หรือว่าไฟล์ เรียกว่าอะไรไฟล์รูปที่เอาไปลงเป็นคลิปวิดีโอครับเนี่ยคือมันแต่งได้เยอะมากนะ Canva เพื่อนๆดูดิ คือไม่เอาจริงๆ ไม่จำเป็นต้องมีไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องของเอฟเฟกเลยนะถ้าใครที่เคยใช้ Premiere Pro จะรู้นะครับว่าเอฟเฟกพวกเนี้ยมันไม่ได้ทำง่ายๆนะครับเนี่ยกว่าจะโผล่กว่าจะเรียงมาแบบนี้คือยากนะ แต่ว่า Canva คือมันกลายเป็นว่ามันใช้งานง่ายไปเลย อ่ะก็เหมือนเดิมครับ เปลี่ยนคำ อะไรอะยาดม ยาดมชูแล้วกันฮะ สิ้นคิดมากเลยครับตอนนี้โอเค สีก็เหมือนเดิมครับ ไปเปลี่ยนได้ เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนสีได้ผมอาจจะไปเร็วแล้วนะ เพราะว่า เนี่ยทำไมผมเปลี่ยนได้แต่พื้นรองเท้าว่าเหมือนเมื่อกี้เลยฮะ ก็ด้านบนเอฟเฟกต์ต่างๆ ทุกอย่างเหมือนกันครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แล้วก็ข้างล่างจะเป็น ชู เป็นการออกแบบตกแต่ง ทีนี้ผมลืมบอกไปอีกนิดนึง มันจะมีtrick เล็กๆนะครับ สมมติว่าเพื่อนๆรู้สึกว่าพื้นรอบๆเนี่ยเอ้ยมันยังกว้างมันยังเหลืออยู่ ไอ้ตรงด้านซ้ายนะครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าเออผมลืมบอกไปเลยจริงๆมันเป็น เอฟเฟกต่างๆที่ยังมีให้ใช้อยู่สมมติ element นะครับ element ก็แปลตรงตัวเลยครับส่วนเสริมหรือว่าส่วนต่างๆเพื่อนๆต้องการที่จะ add อย่างกราฟิกเป็นรูปภาพเป็น shape หรือว่าขีดเป็นimage เป็นรูป photo หรือวิดีโอก็ได้นะ สมมุติว่าผมต้องการ add รูปภาพ ไอตัวที่เป็นลายเข้าไป line icon อ่ะผม search line icon จะมีหรือเปล่าไม่รู้นะครับ กด see all ก่อนเนี่ยมี line icon ผมกดไลน์ไปแบบเนี้ยคือทุกอย่างครับเคยใครที่เคยใช้โปรแกรมตัดรูปในมือถือบ่อยๆจะรู้ดีมันจะมีพวกสติ๊กเกอร์อะไรพวกเนี้ยเพื่อนๆก็สามารถวางแบบนี้ได้อ่ะสมมติผมวางรูปโลโก้ไลน์แบบนี้ใช่ไหมแล้วผมต้องการที่จะใส่ไลน์แอดด้านหลังนะก็จะทำการใส่เทคขึ้นมาครับกดเทคหนึ่งครั้ง แล้วก็เลือกฟอนต์ก็ได้ครับ หรือว่าสามารถเลือกตัวเอฟเฟกต์ต่างๆ ที่เขามีมาให้ก็ได้ครับเนี่ยพวกนี้ก็เป็นสติ๊กเกอร์เหมือนกันนะผม ก็สามารถแก้ไขได้เหมือนกันนะครับ พวกคำพวกนี้โอ้เดี๋ยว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 ขออนุญาตย่อนะ จริงๆจริงๆต้องใส่ชัดๆนะในที่ผมใส่เล่นๆเฉยๆนะครับผมอ่ะ ผมใส่เป็น แอดยาดมแล้วกัน อาจจะงงๆนะครับแอดยาดมคืออะไรก็คือไลน์แอดนะครับผมโอ้ทับกับตัวล่างนะฮะ ทับกับตัวล่างแล้ว ตอนนี้คือทับกับตัวล่างไปแล้วอ่ะผมลบไอ้นี่ทิ้งหน่อยแล้วกัน อ่ะยาดม คือมันแต่งได้บนทั้งบนทั้งล่างนั้นเพื่อนเช็คดีๆนะครับกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยมันเปลี่ยนได้หมดเลยนะ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ ตัวของแบรนด์ แบรนด์ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของแบรนด์เฉดสีคืออันนี้คือมันเป็น detail ที่ผมไม่ได้ใช้บ่อยผมอาจจะบอกไม่ถูกนะครับ แบรนด์ตัวนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันนะ เพื่อนๆลองเล่นดูดีกว่านะ เพราะว่าอะไรที่ผมบอกชัวร์ๆผมบอกผมแปลได้ผมมองตรงหูจะบอกกันนะเพราะว่าตัวนี้คือยอมรับคือว่าไม่เคยใช้ครับผมไม่เคยใช้ Ask a Brand Design to set up เนี่ยก็คืออาจจะเป็นเรื่องของการออกแบบแบรนด์โดยตรงและเนี่ย get help from a brand designer to set up your brand template เนี่ยครับผมเนี่ยแปลตามตรงตัวเลยเป็นส่วนช่วยเหลือในการสร้าง โลโก้แบรนด์ขึ้นมา แบรนด์ก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนแล้วก็เดี๋ยวข้ามไปที่ draw นะครับ draw ก็คล้ายๆ drawing ครับผมก็คือแปลตรงตัวเลยก็คือการขีดวาดเขียนประมาณนี้ คือ draw ผมแนะนำนะถ้าใครมือไม่นิ่งอ่ะหรือว่าไม่ได้ใช้ตัวปากกาที่เป็นเขียนหน้าคอมอ่ะอย่าไปยุ่งมันดีกว่านะครับเดี๋ยวมันจะแหกนะฮะ <laughs> มันเละนะครับมันเละมันเละประมาณนี้โอเคก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับวิธีการออกแบบ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คือถ้าเราออกแบบโลโก้ สมมุติว่าเพื่อนๆจะเอาโลโก้ผมไปใช้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะอัพโหลดไว้ให้ <laughs> ยาดมช็อปนะครับอ่ะวิธีการดาวน์โหลดกดแชร์หนึ่งครั้งครับด้านขวามือบนนะครับแล้วก็กดที่หัวข้อของคำว่าดาวน์โหลด ซึ่งจริงๆแล้วผมจะแนะนำนะว่าสมัครไปเลยดีกว่าครับสมัครเสียเงินดีกว่า มันจะได้ฟีเจอร์พิเศษแล้วก็จะได้พวกโลโก้พิเศษด้วยที่เป็นตัวโปรขึ้นมานะครับ เดี๋ยวขอแปลตรงตัวทีละตัวแล้วกัน ก็คือ file type ครับ สามารถเลือกได้ก่อนนะ เพื่อนๆต้องการดาวน์โหลดเป็นรูปภาพ JPEG PNG PDF Standard นะแปลโหลดเป็น PDF ได้ด้วยนะครับ PDF Print SVG MP4 วิดีโอเป็นคลิปวิดีโอครับผม แล้วก็ไฟล์ GIF ไฟล์ GIF ที่เป็นไฟล์ดุกดิกดุกดิกน่ารักน่ารักไฟล์วิดีโอสั้นๆประมาณ3 2 3วิครับผม ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้นะไอ PDF Print เนี่ยตัวนี้ผมไม่ชัวร์อยู่ตัวเดียวว่ามันคืออะไรนะครับ เพราะว่าไม่เคยใช้นะ PNG ไฟล์สามารถเอาไปแปลงต่อในโปรแกรม Photoshop หรือโปรแกรมต่างๆได้ครับ แต่ถ้าเป็น JPEG พวกเนี้ยก็แปลงได้นะ แต่เป็น JPEG มันจะเป็นเหมือนไฟล์สำเร็จรูปที่เป็นรูปภาพมาแล้วนะครับ แล้วก็ MP4 ก็ตามตัวครับผม เป็นคลิปวิดีโอโอเคผมเลือกเป็น PNG ครับ ปกติจะไม่แก้แล้วโลโก้ ก็ขนาด 500คูณ500ครับผม แล้วก็ transparent background ตัวนี้ถ้าเพื่อนๆติ๊กถูกเอาไว้นะครับ สมมติว่าเพื่อนๆมี background ข้างหลังเนี่ย มันจะลบพื้น background ออกหมดแล้วมันจะเหลือแค่รูปโลโก้ ถามว่ารูปโลโก้เปล่าๆเอาไปทำอะไร สามารถเอาไปแปะ ตามรูปภาพใหม่ๆของเพื่อนๆได้ สมมติว่าเพื่อนๆทำรูปภาพ ขายสินค้าขึ้นมาตัวหนึ่งเนี่ยแต่ว่าไม่มีรูปโลโก้ของตัวเองก็เนี่ยก็คือไปกดตัวนี้ครับผมแล้วก็ดาวน์โหลดหนึ่งครั้งมันจะเอาแค่รูปมันจะเอาแค่ชิ้นส่วนโลโก้มามันจะไม่เอา background พื้นขาวข้างหลังมาครับนะประมาณนี้ผมแล้วก็ compare file lower quality ตัวนี้ผมไม่ได้ยุ่งนะครับไม่ได้ใช้อยู่แล้วปกติ แล้วก็มาเลือกครับว่าต้องการดาวน์โหลดรูปไหนดาวน์โหลดรูปที่2ครับแล้วก็ผมจะทำการกดดาวน์โหลดครับปุ๊บ ก็แค่นี้ครับผมคือเสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆก็จะได้โลโก้ยาดมนะครับเดี๋ยวผมจะอัปโหลดให้นะครับสำหรับใครที่สนใจ <laughs> โลโก้ยาดมของผมนะครับก็โอ้โหคลิปยาวมากผมไม่คิดว่าผมจะพูดนานขนาดนี้ด้วยซ้ำเป็นวิธีการออกแบบโลโก้แล้วกันครับสำหรับใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับเป็นสตรีมเมอร์นะครับผมก็คือวิธีการแนะนำวิธีการใช้เบื้องต้นสำหรับใครที่มีคำถามก็สามารถทิ้งไว้ที่ด้านล่างได้นะครับเดี๋ยวผมมาไล่ตอบวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ